โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี ครูหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจครูหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ คลิปแรก สาม คู่จาก สอง ลีกไปที่เวลา หกโมงครึ่งช่วงเย็นนะครับเซเรียอิตาลีเอซีมิลานรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเวโรนาอันดับ สิบแปด มิลาน สามสิบสอง แต้มเกมล่าสุดในลีก เปิดบ้านเสมอซาสซูโลมา สองสอง นะครับโดเลสซูเปอร์คัพที่ซาอุไปแพ้นาโปลี ศูนย์สอง ตกรอบรองชนะเลิศนะครับตัวหลักก็รูเบนลอฟตัชชิก ลูก้าโมดิต อาเดียงราบิโอน ข้างหน้าเอ็นคุนคูกับคริสเตียนพูลิซิตเจอกับเวโรนา สิบสอง แต้ม เกมล่าสุดบุกชนะทีมบ๊วยฟิออเรนติน่ามา สองหนึ่ง แต่ว่าคืนนี้ราฟิกเบลฮาลีกับมาตินเฟอร์เซ่ตัวเดนมาร์กติดโทษแบนนะครับ ตัวหลักก็โจวานนี่ ดานิเอลมอสเกราข้างหน้าเอมานูเอลออบานนัดที่แล้วลงสำรองยิง สอง ลูกนะครับ เจอกันฤดูกาลก่อนมิลานชนะ หนึ่งศูนย์ ไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเอซีมิลานเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับ เวโรน่ากลับมาคืนฟอร์มชนะมา สอง เกมติดในการดิ้นรนหนีการตกชั้น แต่พี่เจนมองว่ามิลานกลับมาเล่นในบ้านซานซิโร่ดูเหนือกว่านะครับ ประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับเอซีมิลานจะยิงขาดถึง สอง ประตูได้
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาสามทุ่มตรงนะครับ ไปดูเครโมเนเซ่น้องใหม่เปิดบ้านเจอนาโปลีครับ เครโมเนเซ่ ยี่สิบเอ็ด แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอลาซิโอมา ศูนย์ศูนย์ นะครับอัลเบโตกราซี่ เดนิส จอห์นสัน เฟเดริโก โบนัสโซลี่เล่นกับเจมี่วาร์ดี้ตัวเก่าในขณะที่นาโปลี สามสิบเอ็ด แต้ม เกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกแพ้อูดิเนเซ่มา ศูนย์หนึ่ง ถือว่าเสียหายนะครับ แต่ว่าไปเล่นซูเปอร์คัพที่ซาอุนี่ชนะโบโลญญา สองศูนย์ คว้าแชมป์ซูเปอร์คัพไปนะครับ เดอบรอยยังเจ็บตัวหลักๆก็ยังเหลือ แม็กโชมิเนโรบอตกา เดวิดเนเลส ลัสมุตฮอยลุนนะครับ เจอกันล่าสุดต้องย้อนไป สาม ฤดูกาลก่อนนาโปลีถล่มไปกลับในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือน สี่หนึ่ง ก่อนเกม นาโปลีบุกมาเป็นต่อนะครับ เอาง่ายๆฟอร์มช่วงหลังนาโปลีในลีก ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง เนี่ยถือว่าทำแต้มหลุดมือไป สอง นัดเกมนี้ต้องกลับมาเน้นนะครับ พี่เหยียดมองว่าเครโมเนเซ่ต้านไม่อยู่วัดใจนาโปลีมาเยือนก็จริงแต่ดีกว่านะครับ จะบุกมาเบียดอย่างน้อย หนึ่ง ประตูได้ครับ ปิดท้ายเวลา สามทุ่มอีกคู่หนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับ ไปดูซันเดอร์แลนด์ครับ จะเปิดบ้านเจอลีดส์ยูไนเต็ดซันเดอร์แลนด์เป็น สอง ทีมน้องใหม่เจอกันนะครับซันเดอร์แลนด์ ยี่สิบเจ็ด แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอไบรตันมา ศูนย์ศูนย์ ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเป็นทีมที่มีนักเตะไปเล่นแอฟคอนมากสุดในพรีเมียร์ลีกถึง หก คนนะครับ ดังนั้นจะลงไม่ได้ ตัวหลักที่เหลือก็กรานิตชากาซิมงอาดิงกาเอนโซเลเฟกองหน้าไม่ไบรอันบ๊อบบี้ก็วิลสันอีซีดอร์นะครับ เจอกับลีดสิบเก้า แต้ม เกมล่าสุดฟอร์มยังดีต่อเนื่องเปิดบ้านถล่มพาเลตมา สี่หนึ่ง นะครับบันดอนอารอนสันมีอีธานอัมปาดูข้างหน้าก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนัดที่แล้ว สอง ลูก แล้วก็เล่นกับโนอาโอคาฟอร์นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพเสมอ สองสอง บ้านซันเดอร์แลนด์บ้านลีดลีดชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงนะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยตัวขาดเยอะแต่เล่นในบ้านในขณะที่ลีดฟอร์มดีนะครับสี่นัดหลังสุดไม่แพ้ใครแม้แต่ว่าซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์ในสเตเดียมออฟไลท์พี่ยังชอบซันเดอร์แลนด์มากกว่าครับมองว่าเรชิสเลบิสทำทีมดีนะครับวัดใจซันเดอร์แลนด์ปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับสรุป สาม คู่นะครับชอบไปที่เอซีมิลานนาโปลีและซันเดอร์แลนด์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย